สวัสดีครับ ผมกิ๊ฟธีรวิทย์ นะครับจากเพจ ประเมินราคาปรึกษา อสังหากับกิ๊ฟนะครับ เพจนี้นะครับวันนี้นะครับเพจนี้ที่เปิดมาเนี่ยคือเรามี วัตถุประสงค์ในการที่จะต้องการให้ความรู้ต่างๆประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยของผมประมาณ20 ปี20 ปีเนี่ยก็คือทำด้านจะเน้นด้านการประเมินราคาเป็นหลักอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะได้มา ด้วยในเรื่องของ เรื่องปรึกษา เกี่ยวกับการลงทุนนะครับเกี่ยวกับการซื้อที่ดินนะครับรวมการเจรจาซื้อที่ดินหรือแม้แต่การเป็นตัวแทนนายหน้า เกี่ยวกับการขายทรัพย์ที่สำหรับการลงทุนนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ในช่วง อาจจะชะลอตัวบ้างนะในช่วงของอาจจะวิกฤต ปี 40 วิกฤต Hamburger Crisis หรือวิกฤตที่ น้ำท่วมหรือตอนนี้นะครับที่เป็นสถานการณ์ โรคระบาดนะฮะสถานการณ์ของโควิดนะครับถึงแม้อสังหาริมทรัพย์จะมีบางช่วงที่มีการตกลงบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะมีการ มูลค่าเนี่ยกลับมาสูงขึ้น กว่าเดิมทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทาง ผู้ฟังนะครับลูกเพจนะฮะลูกเพจที่จะฟังผมนะฮะผมก็ได้นำความรู้ต่างๆเนี่ยจาก 20 ปีเนี่ยมาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะ ป้องกันความเสี่ยงในการลงทุน รวมถึงการหาราคาที่เหมาะสมนะครับว่าที่ดินแปลงนี้หรืออสังหาริมทรัพย์ประเภทนี้เนี่ยที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีการใช้ประโยชน์สูงสุดและดีที่สุดอย่างไรมีการวิเคราะห์อย่างไรนะครับหรือการดูข้อกฎหมายเบื้องต้น หรือการหาอัตราผลตอบแทน เวลาเราจะลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนซื้อคอนโดลงทุนซื้อทาวน์เฮาส์นะครับเป็นผู้ลงทุนว่าเราจะดูผลตอบแทนยังไงนะครับสิ่งที่มาเล่าเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าก็คงเป็นประสบการณ์ ส่วนตัว นะฮะที่ทำมาเองด้วยประสบการณ์ส่วนตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ ทางผมเนี่ยผมจะนำเสนอ ด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็จะให้เข้าใจง่ายเป็นภาษาพูด ฉะนั้นเนี่ยแต่คือการความเห็นเนี่ยนะครับเป็นในฐานะของผู้ประเมินนะครับจะมีการ วิเคราะห์ข่าวอสังหาด้วยนะครับ ในฐานะของมุมมองของผู้ประเมินนะครับซึ่งเป็นความเห็นนะครับซึ่งผู้ฟังตรงนี้เนี่ยก็สามารถนำไปวิเคราะห์ต่อได้หรือผู้ประกอบการนะครับ ก็นำฟังแล้วสามารถนำไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับผมก็หวังว่าเพจนี้จะเป็นประโยชน์และ น่าสนใจสำหรับทุกคนนะครับถ้ายังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามนะครับผมจะพยายามนำสิ่งดีๆมาเสนอ ให้เข้าใจนะครับถ้าสงสัยอะไรก็ inbox ถามได้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ